ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะขอพูดถึงเกี่ยวกับคนประเทศลาวนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ไปดูตัวอย่างครับ แป๊บหนึ่งครับ
ສະເໜີໃນເລື່ອງຂອງລາວຮຽນໄທ ທີ່ແອດມິນນຳສະເໜີໃນຄລິບກ່ອນ ມັນອາດຈະໄປສະກິດຕ່ອມຂອງຄົນບາງຄົນເນາະ ເພາະວ່າແອດມິນໄດ້ນຳສະເໜີໄປນ້ອງຄົນໜຶ່ງເນາະ ນ້ອງເມເນາະ ເປັນລາວລູກເຄິ່ງໄທລາວນີ້ແຫຼະ ໄປລາຍການຊຸບເປີຈິ๋ວ ໄດ້ທຶນການສຶກສາ ໄດ້ຮຽນໝໍຈົນຈົບໝໍເນາະ. ແລ້ວບັດນີ້ໃນຄລິບນັ້ນນະ ເພິ່ນມາຄອມເມັນປະໄວ້ວ່າ ຄົນລາວນະຮຽນໄທນະຮຽນໄດ້ ແຕ່ວ່າຊິກັບມາເຮັດວຽກທາງເມືອງລາວນີ້ ຄືເຂົາບໍ່ຮັບ. ເພິ່ນຄອມເມັນໄວ້ວ່າຈັ່ງຊີ້ ຍິ່ງຖ້າເປັນການສອບເຂົ້າລັດຖະກອນ ຍິ່ງບໍ່ມີສິດເລີຍ.
เห็นไหมครับพี่น้องนะครับ ถ้าเราจะสังเกตเห็นนะฮะว่ามันจะมีคลิปประมาณนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ มันจะมีมาตลอดนะครับ ถ้าเกี่ยวกับนะครับว่าคนลาวนะครับ เข้ามาเรียนที่ประเทศไทยเนี่ย มันจะมีคอมเมนต์แบบนี้นะครับ บางคนก็จะคอมเมนต์แบบไม่แรง บางคนก็จะเม้นแบบแรงมาก ดูถูกไปเลยครับ เหยียดไทยไปเลยนะครับ มันก็จะมีอยู่เรื่อยๆนะครับ ส่วนเคสนี้นะครับ ก็สืบเนื่องมาจากว่ามีช่องนะครับ น้องฟ้านะครับ สาวลาวนะครับ สาวลาวปากแปรนะครับ ก็ได้เอาคลิปที่เด็กนักเรียนนะครับ ลูกครึ่งไทยลาวนะครับ ได้ไปออกรายการโทรทัศน์นะครับ แล้วก็ได้รับทุนนะครับ ได้รับทุนการศึกษานะครับ รายการก็นะครับ จะเป็นผู้สนับสนุนนะครับ ออกทุนให้จนกว่าน้องจะเรียนจบแพทย์นะครับ เพราะน้องอยากเป็นหมอนะครับ มันก็มีคอมเมนต์นี้ขึ้นมานะครับว่าคนนะครับ คนลาวเนี่ยที่มาเรียนที่ไทยนะครับ ก็คือจะเข้างานราชการของลาวไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเวียดนามนะครับ ใครที่ไปจบจากเวียดนามมา เขาก็จะยกยอนะครับ ยกย่องว่า เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ จะได้รับการพิจารณาต้นๆ จะได้รับการพิจารณานะครับ ในการเข้ารับราชการเป็นกรณีพิเศษ ซึ่งต่างกับไทย ถ้าคนลาวนะครับที่จบจากไทยนะ ก็จะไม่ได้รับนะครับ จะไม่ได้รับการพิจารณานะครับ เหมือนกับ คือเอาง่ายๆ ตรงๆ คือ ทางฝั่งราชการลาวเขาไม่ชอบไทยนะครับ แต่นะครับว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดจากอะไร มันเกิดจาก คือคนลาวนะครับ ขาดองค์ความรู้นะครับ ยังด้อยทางการศึกษานะครับ พี่น้องคนลาวที่เข้ามาฟัง เข้ามาดูนะครับ ผมพูดคำนี้อย่าโกรธผมนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมไปดูถูกคนลาวนะครับ สาเหตุที่ผมบอกว่าลาวนะครับ ไม่ได้ให้การนะ ที่ผมบอกว่าลาวยังด้อยการศึกษานะครับ มันก็คือว่านะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะเห็นอยู่ว่าระบบการศึกษาของลาวนะครับ โรงเรียนต่างๆ นะครับ เด็กนักเรียนนะครับ ก็เราก็จะเห็นอยู่ว่าสภาพเป็นยังไง ที่มันเกิดภาพแบบนั้น มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากว่ารัฐบาลเขาไม่ได้ให้การสำคัญกับการศึกษานะครับ รัฐบาลลาวไม่ได้ให้การสนับสนุนให้คนลาวมีความรู้อันดับต้นนะครับ อย่างน้อยๆ นะครับ ชุดนักเรียนเนี่ย มันก็จะต้องมีรูปแบบที่ดีกว่านี้ มีความเป็นระเบียบที่ดีกว่านี้ ห้องเรียนนะครับ ก็จะได้รับการพัฒนาขึ้นดีกว่านี้ ไม่ใช่ว่าห้องเรียนเป็นผืนดินนะครับ แล้วก็เอาไม้ไผ่มาสานนะครับ มาสานเป็น ทำเป็นฝาผนังกันแดดกันลมไม่ได้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นอย่างนี้ ถ้าเกิดว่ารัฐบาลลาวใส่ใจในการศึกษานะครับ ภาพแบบนี้มันก็จะไม่เกิดขึ้น อันนี้คืออันดับต้น อันดับแรก ที่เป็นการบ่งบอกว่ารัฐบาลลาวไม่ได้ให้ความสำคัญกับการศึกษา ไม่ได้ส่งเสริมให้คนลาวมีการศึกษานะครับ เขาส่งเสริมคือเรื่องปลูกฝังความคิดนะครับ คือ ให้เกลียดชังไทย เพราะว่าไทยเป็นประเทศประชาธิปไตยนะครับ จากที่เมื่อก่อนนะครับ ลาวไทยนี่มีความสัมพันธ์อันดีมาก แต่พอเปลี่ยนแปลงการปกครองเขาก็จะนะครับ เขาจะกีดกันนะครับ กีดกันคนลาวกับคนไทย สร้างความเกลียดชัง เขาจะปลูกฝังแต่เรื่องพวกนี้ แล้วเขาจะไปยกย่องเวียดนามกับจีนนะครับ เนี่ยนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วนะครับว่าคนที่มาคอมเมนต์แบบนี้ มีคนที่มีความคิดเรื่องที่ว่าคนลาวนะครับ มาเรียนอยู่ในไทยนะครับ จะไม่ได้รับเข้าบรรจุเป็นข้าราชการของประเทศลาวนะครับ คนลาวที่คิดแบบนี้ ที่มีความคิดแบบนี้ ที่สำคัญงานราชการตัวเองแบบนี้ ฟังผม ฟังผมให้ดีนะครับ ถ้างานระบบราชการที่ลาว มันเป็นงานที่ดี ได้ค่าตอบแทนที่สูง มีความมั่นคงต่ออาชีพนะครับ ผมถามหน่อย ทั้งครู ทหารนะครับ ตำรวจเนี่ย ของลาวนะ คนที่รับราชการลาว เราก็จะเห็นอยู่บ่อยๆ มีข่าวอยู่บ่อยๆ ว่าข้าราชการลาวลาออกแล้วมาทำงานที่ไทย เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอยู่ที่ลาวเงินเดือนมันน้อยมากนะครับ เงินเดือนน้อยมาก มันไม่พอ สอง คนที่ไม่ได้เป็นข้าราชการ คนแค่จบแค่ ป.7 นะครับ คนมาขายแรงเนี่ย มาทำงานก่อสร้างนะครับ งานก่อสร้างนะครับ คนลาวที่มาทำงานที่ไทยนี่ ได้เงินเดือนมากกว่าข้าราชการลาวนะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง แล้วคุณยังจะคิดให้ความ คุณยังจะยกย่องนะ โอเค ประเทศใครใครก็รัก แต่ในหลักความเป็นจริง ถ้าคิดเองเป็น คิดเองได้ คุณจะไม่เกิดคำถามแบบนี้ ผมถามหน่อยว่า คนที่มาเรียนที่ไทยน่ะ เขาไม่ไปหรอก เขาไม่ไปทำงานที่ลาวหรอก เขาเรียนที่ไทยนะครับ เขาจบที่ไทยเนี่ย เวลาเขาไปสมัครงานถูกไหม วุฒิการศึกษาเขาก็จะบ่งบอกว่า อ๋อ ถึงคุณเป็นคนประเทศลาวนะ แต่คุณก็จบที่ไทย คุณได้นะครับ คนไทยให้การยอมรับนะครับ การที่คุณมาจบที่ไทยได้ ก็แสดงว่าคนลาวคนนั้นมีความรู้ความสามารถพอที่จะทำงานนะครับ อยู่ในระบบงานของประเทศไทย นะฮะ คนไทยไม่ได้เลือกว่า เอ้ย จบมาจากลาว ไม่เอา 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 ไม่ใช่ พี่น้องนะครับ คนลาวนะ ฟังผมให้ดีนะครับ การที่พวกคุณมีความคิดแบบนี้ นี่คือคุณกำลังปิดกั้นความเจริญ คุณกำลังปิดกั้นคนที่มีความรู้ความสามารถ ไม่ให้กลับไปที่ลาว นี่แหละเขาเรียกว่าสมองไหล คนที่เขามีความรู้ความสามารถนะครับ ที่เขาไม่ง้อที่จะต้องเรียนอยู่ในประเทศลาว เขามาเรียนอยู่ในประเทศไทย แล้วเขาก็ทำงานที่ไทย นี่แหละเขาเรียกว่าสมองไหล คนที่เก่งๆ จะออกจากลาวหมดนะฮะ ยกตัวอย่างสหรัฐอเมริกา เขาไม่ได้ปิดกั้นว่าคุณจะจบที่ไหนยังไง คุณจะเป็นประเทศไหนนะครับ แต่ถ้าคุณเก่งนะครับ สหรัฐเนี่ยนะครับ พร้อมที่จะโอนสัญชาติให้ได้เลย ให้เป็นคนสหรัฐได้เลย เพราะว่าอะไร เขาต้องการคนที่เก่งนะครับ เขาต้องการรวบรวมคนที่เก่งในโลกเนี่ยนะครับ ที่เขาสามารถจะรวมได้นะครับ คนพวกนี้นะครับ จะเข้าไปพัฒนา ทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ ที่เขาคิดค้นเทคโนโลยีต่างๆ ครับ ที่เขาเก่งๆ เห็นไหมครับ เขาก็ได้จากนี่แหละฮะ ซึ่งเราจะเห็นได้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นหนังเวลานะครับ หรือว่าจะเป็นอะไร เราจะเห็นว่าคนเอเชียนะครับ จะเข้าไปอยู่ แม้แต่คนไทยก็ไปเป็นตำรวจไทย ไปเป็นนักบินอยู่ในกองทัพสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกาเขาไม่ได้กีดกัน เขาต้องการคนที่เก่ง คนที่มีความรู้ความสามารถ เหมือนกันกับไทย ไทยก็ไม่ได้กีดกันนะครับ ถ้าคุณเก่งพอ ไทยก็สามารถที่จะรับคุณนะครับ นะว่าวงการแพทย์ วงการหมอของไทยนะครับ ถ้าคนนะครับ พี่น้องก็น่าจะเห็นข่าวอยู่เรื่อยๆ นะครับ จะเห็นข่าวอยู่เรื่อยๆ นะครับ ไม่ว่านะครับ จะเป็นตามสื่อ TikTok บ้างนะครับ YouTube บ้างอะไรบ้างนะครับ เราก็จะเห็นอยู่เรื่อยๆ ว่ามีคนต่างชาตินะครับ คนรวยๆ คนอะไรต่างๆ นะครับ เขาจะมารักษาที่ประเทศไทย เพราะว่าอะไรนะครับ หนึ่งละ การรักษาที่ดีมีมาตรฐานเทียบเท่ากับสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วนะว่าการบริการที่รวดเร็วนะครับ ตามที่ผมฟังต่างๆ นะครับ ในคนสหรัฐอเมริกาที่เขามานะครับ ที่เขาเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่างๆ ตามสื่อ บางทีนะครับว่าการที่จะไปตรวจโรคนะครับ บางทีกว่าที่จะรู้ผลเนี่ย ผ่านไปเป็นแบบหลายเดือน หรือบางทีเป็นปีก็มี กว่าเขาจะรู้ผล แต่อยู่ในเมืองไทยนี่ไม่นานนะครับ บางทีชั่วโมงหนึ่ง 2 ชั่วโมง คุณรู้ผล ไม่ต้องไปรอนาน นะครับ แล้วความสะองความสะอาดนะครับ ในโรงพยาบาลไทยนะครับ ดีสะอาดสะอ้านนะครับ วงการแพทย์ไทยนะครับ ได้ยอมรับนะครับ เป็นสากล คนรวยๆ หลายประเทศทั่วโลกนะครับ มารักษาที่ประเทศไทยนะ แต่ว่าคนลาวครับ แม้ว่าที่มาได้รับทุนการเรียนจากประเทศไทย เรียนและเรียนในไทยนะครับ จะไม่สามารถเข้าไปเป็นรับราชการทำงานในของลาวได้ พี่น้อง คืออะไร นี่คือคนที่ขาดความรู้ ด้อยความรู้ ก็รู้ทั้งรู้ว่าลาวนะครับ ยังห่างไกลกับไทยมาก หมอไทยได้รับนะครับ ระดับโลกนะ อันนี้ผมไม่ได้ยอม ไม่ได้นี่นะว่า ถ้าดูตามสื่อพี่น้องก็จะรู้จะเห็น คนลาวก็จะได้รู้ได้เห็นเหมือนกัน เพราะดูสื่อ สื่ออันเดียวกัน ติ๊กต็อก ยูทูบ เฟซ ถูกไหมครับ มันก็สื่ออันเดียวกัน คนลาวกำลังปิดกั้น ปิดกั้นคนที่มีความรู้ความสามารถที่จะเข้าไปพัฒนานะครับ ที่จะไปแนะนำคนลาวที่เข้ามาเรียนอยู่ในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนก็ช่าง ถ้าเขากลับออกไป แล้วถ้าเขาไปยืน ถ้าเกิดรัฐบาลลาวให้การยอมรับเป็นกรณีพิเศษ ไม่ต้องพิเศษหรอก คือโอเค คุณเข้าไปสอบ ทดสอบแล้ว คุณเก่ง ลาวรับ ประเทศลาวจะได้คนที่มีความรู้ความสามารถเพิ่มมากขึ้น มันจะค่อยๆ ยกระดับ เพราะคนที่มาเรียนที่ไทย หรือคนที่มาทำงานที่ไทยแล้วกลับไปลาว เขาจะเอาความรู้เหล่านี้ เอาไปแนะนำบอกต่อ มันจะทำให้คนในประเทศลาวมีความรู้ความสามารถมากขึ้น เหมือนกับ ใช่ไหมฮะ รัฐมนตรีต่างๆ หรือบางทีมีคณะครูอะไรต่างๆ คำว่าไปดูงาน ไปดูงานคืออะไร ไปศึกษาไงครับ ศึกษางานว่าประเทศที่เขามีระบบที่ดีกว่าประเทศของเรา แล้วก็เอามาปรับปรุงแก้ไข ถูกไหมครับ ทำให้ประเทศตัวเองเนี่ยมันดีขึ้น แต่ประเทศลาวไม่ใช่ นี่คือความคิดที่แบบล้าหลังนะครับ แค่คิดเนี่ย ประเทศลาวก็หยุดอยู่กับที่แล้ว ยังไงก็ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ อีกนานแสนนาน นะครับ ลาวก็ไม่มีวันเจริญ พี่น้องคิดเห็นยังไง ก็แสดงความคิดเห็นกันดูนะครับ ถ้าผมพูดผิดขอโทษนะครับ คลิปนี้ผมขอเปิดหน้า ผมขี้เกียจไปหาภาพหาอะไรมาประกอบ มันยุ่งยากครับ มันนานนะครับ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ารับชม ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ